พบกับช่องออฟกกอกไปเดี๋ยววันนี้เสือจะมาสอน
การถูพื้นโดยใช้ไม้ม็อบแบบสปิน
ไม้ม็อบแบบสปริง
ถือด้ามสีเทาตรงกลาง
ไปก่อนเนาะ
นั่นแหละ
แล้วค่อยไปเอาเอ้า
นี่เข้ารูนี้เลยแม่
มันคือเงียงเฮ้ย
ก็แม่ถือสองอย่างไง เอานี้ออกก่อนไหม นั่นแหละ จะได้มันจะได้น้ำหนักมันจะไม่เท นี่ไงทางเข้าเราอยู่นี่
ทางนี้เหรอ อันนี้มีกวาดอะไรบ้าง นี่เด้นี่ต้นเล็กของในช่างใหญ่เพิ่งกันนี่
อ๋อ
ต้นน้อยๆนี่
นะก็ขอบคุณ
โอ้อันนี้เรือนทองเลยเนาะ
นะขอบคุณพี่ตุ๊กตานะฮะที่ให้มานะครับผมนะครับ
ขอบคุณคุณยูโรธิดาเศรษฐี
สำหรับศาลานะครับ
ศาลานะคะ
นี่นะฮะคุณผู้ชม
ที่ให้ที่พักพิงเรา
อันนี้ก่อนนะครับผม
โอเค
อันนี้ถูโต๊ะกลางกับที่นั่งก่อนนะฮะนี่นะครับ
โอเคค่ะโอเค
วันนี้นะครับ <laughs> มาเป็น ผู้สอนงาน นะครับแม่บ้านนะครับแม่บ้านกิติมศักดิ์นะฮะ
เดี๋ยวนี้เรามาใหม่นะเดี๋ยวจะมาบ่อยๆ ว่าจะผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> นะส่วนพ่อเปาก็ รดน้ำต้นไม้ในสวนตั้งแต่6 โมงแล้วนะครับผม
เป็นน้องใหม่นะนั่นนะ
นะครับ
คนสวนคนใหม่
คนสวนคนใหม่นี่ก็แม่บ้านคนใหม่
ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า
<laughs> จะผ่านหรือเปล่า
<laughs> ลองงานก่อนทดสอบงานในช่วงเขาฝึกงานแล้วเนี่ย
<laughs>
จะเรียนจบมาใหม่ๆมันมา
โอ้ FC ก็เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะมีความสุขนะฮะโดยเฉพาะได้ยินเสียงหัวเราะของแม่ออฟเนาะนะฮะ เป็นบุคคลที่นะเสียงหัวเราะนี่แบบเปิดโลกนะคุณผู้ชมนะฮะสดใสนะฮะแล้วก็จริงใจนะฮะ คนเขาบอกอะไรนะคนนะหัวเราะเสียงดังเนี่ยเป็นคนจริงใจเป็นคนเปิดเผยนะฮะคุณผู้ชมนะครับ นะแล้วก็เสียงก็เพราะด้วยเมื่อวานนี้ใครได้ฟังนะแม่ออฟร้องเพลงขององค์อิงบ้างนะฮะ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ฟังถือว่าพลาดนะตอนที่เราไลฟ์สดบอกบุญเนี่ย นะแม่ออฟได้โชว์นะครับเสียงเพลงนะฮะ
โอ้ยเครื่องเสียงเสียซื่อๆดอก
ไม่งั้นได้ฟังเรื่อยๆเนาะ นี่ไงทำปกให้ นั่นแหละ
เสือทำให้ทำอะไรก็ทำเนาะเจ้านายนี่ โอ้ย คิดถึงยายหมอนนะเสือ คิดถึงยายหมอนจังเมื่อคืนนี้เจอน้องหมาอะไรชื่อน่ะ
เผลอๆตอนนี้ดูเราอยู่นะยายหมอนนะ
ว่าแม่นแคบเอาขี้ห้าไปเฮ็ดคลิปเลยบ่เฮ้ย
นะ แม่ออฟมาเที่ยวนี้กี่วัน
โอ้ก็ว่าเสือบอกว่ามานอนอีกมันเลย
อยากให้นอนอีกคืนนึงนะคืนนี้ดูหมอลำซิ่งก่อน
เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่เห็นก็เจอกันบ้านไร่เด้อ
คลิปนี้แม่ออฟใส่ดนตรีนั่นนะที่เสือเคยบอกอะดนตรีพิณน่ะนั่นแหละมันจะม่วนเลยนะเนี่ย
อืม
นะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปช่อง แม่ออฟกกอกด้วยนะครับ
แต่พินของอันนั้นน่ะมันออกอีกหลายลบเลยนะ
ก็โหลดใหม่ได้
เดี๋ยวให้เสือโหลดมันยอมแล้วมันหลงเราไปลบตลอด เดี๋ยวแม่จะไปเอาไว้ตรงไหนมันจะจำ
นี่นะครับแม่บ้านใหม่นะครับกับคนสวนใหม่นะฮะจาก บ้านไร่ภูหลวงนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะในเช้าวันนี้นะครับ นะอีกสักพักหนึ่งนะฮะก็จะไปเตรียมตัวนะเพื่อ นะเดินทางไปร่วม งานทอดผ้าป่านะเพื่อ
บ่แม่นเราจะได้ไล่อยู่นี่สะก้อนบ่เฮ้ยเสือ
โรงเรียนวัด โรงเรียนกุดเรือคำพิทยาคาร
ไม่ใช่ว่าเราจะได้อยู่นี่ก่อนบ่
อันไหน
ไล่ที่นี่ก่อนไม่ใช่บ่หรือไปไล่ที่นู่น
ไม่แน่ใจน่าจะไปรวมกันที่นู่นเลยมั้งเดี๋ยวรอลุงช่างก่อนเนาะ
อืม ใช่อันนี้เคย
ลุงช่างยังไม่ออกมานะ
พร้อมแล้วค่อยว่ากัน
กำหนดการยังไม่
เราก็ทำงานรอก็ก๊อกแก๊กไป
แน่ชัดนะครับผม เราก็ทำงานอยู่ในพื้นที่ดูแล นะสถานที่ให้สวยงามต้อนรับ FC อยู่ที่นี่ก่อนนะครับ
โอ้ใครมานั่งก็ชื่นใจนะคะว่าโอ้สะอาดจังเลย
นี่เดี๋ยวนี้ลุงช่างมานอนเวรบ่อยๆนะ
มันนอนเวน
ศาลาหลังสีทองเนี่ยนะครับ
สีทองสีอะไรก็ดูสะอาดหูสะอาดตา
เพื่อนมานอนเวรหลายครั้งเวลาวันไหนที่เพลียๆเหนื่อยๆร้อนๆนะฮะ
นี่แหละเราอยู่รวมกันหลายคนก็ช่วยกันดูแลเนาะเสือ เสร็จแล้วนะคะเรา
เสร็จแล้ว แล้วก็ซักเลยทีนี้เอานี้ออกแม่ เอานี้ออกเลย
เอาออกแบบไหนวะ
ดึงออกได้เลยเนี่ยไอตัวจุกนี่เนี่ย
นี่บ่
ทั้งหมดเลยแม่ดึงขึ้นมา นั่นแหละ
โอ้
แล้วก็ซักน้ำทิ้งก่อนรอบแรก แล้วเราก็ค่อยไปซักน้ำเปล่าอีกรอบนึง นี่นะฮะเรากำลัง นะโคชชิ่งให้กับแม่บ้านใหม่นะฮะคุณผู้ชม <laughs> นะส่วนน้ำเราก็ใช้รดน้ำต้นไม้ต่อเลย นะเราจะไม่มีการทิ้งน้ำนะฮะใช้ให้เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรน้ำให้มีคุณค่านะฮะ นะเอามารดต้นนี้นะแม่อันนี้เป็นต้นที่เสือปลูกไว้กับลุงช่าง นี่ ต้น อะไรนะลืมชื่ออีกแล้ว ต้น เสาวรส
ใส่เกาหลีบ่
ต้นเสาวรสนี่
ไหน
ลุงช่างบอกว่าปลูกไว้ตรงนี้เพื่อมันจะได้เลื้อยขึ้นต้นไม้เลื้อยขึ้นศาลา
โอ้ นี่เหรอบ้านคุณแม่มีหนึ่งต้น
จริงบ่ นี่นะฮะ
ต้นนี้แหละมันจะขึ้นหลังคาของแม่นะแม่เห็นมันตกลงตรงไอ้หน้าบ้านนะ
นั่นแหละลุงช่างบอกว่าให้มันจะได้ขึ้นต้นนี้เลยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็เนี่ย
โอ้ตอนแรกว่าได้กินแล้วลุง
ไปกินลูกมัน
นายช่างใหญ่พ่อก็จะเอาไปทำอะไรนะน้ำสับปะรด
น้ำเสาวรสแมน
ที่ร้านกาแฟ
นะฮะน้ำเสาวรสตอนนี้เขานิยมทานมากเลยนะมันมีซูเปอร์
อร่อยอร่อยมากนะ
เขาเรียกว่า super antioxidant นะ
คุณส้มเนาะ
ต้านอนุมูลอิสระนะฮะ
ป๊าดคือคักแท้ อุ้ยมะละกอเสือ
ฮะ
มะละกอนี่ก็จะเป็นหมากแล้ว
อ้าวกำลังจะขึ้นลูกแล้วเหรอมะละกอ อ๋อไม่น่าเชื่อนะฮะคุณผู้ชมนะมะละกออยู่ในสวนนะสงสัยขึ้นเองนะเนี่ย
ต้นเอียง ว้ายคือไป หาก็มาฝึกงาน
โอ้มาฝึกงาน
งานบ่เดี๋ยวนี้
เออ
ป้าไปฝึกกวาดลานกับข่อยเบิ่งว่าเป็นจังได
หมดแรงแล้ว
ไปฝึกทุกอย่างเลยวันนี้นะ
ฮะ
ไปฝึกทุกอย่าง
กวาดลานแหละ
เพื่อจะได้งานอันไหนเขาบอกว่าจะรับนี่
อ๋อพนักงานฝึกงานบ่นี่
เออ
เป็นนักเรียนพาร์ทไทม์เขาเรียกพาร์ทไทม์ใช่ไหมพี่เสือ
ฟาไทม์
โอ้ยพาร์ทไทม์
พระทามาจากไร่ภูหลวง
เบ้ย
ดูอะไรช่องนะครับ อะไรเนี่ยคนนั้นวุ่นวายจังเลยดู
ยังไม่ได้สวัสดีอะไรเลยว่าเสือก็รีบๆไปหาพี่ละวันเร็วไปกวาดมีไหม
ไม่มีเราไม่ได้ใช้เราใช้แต่ผ้า
นี่นะคะมาดูต้นทองนะคะตอนนี้โอ้โหติดแบบสวยงามเลยค่ะ โอ้ แตกยอดแบบสวยจริงๆสมบูรณ์มาก ใบแบบใหญ่ เต็มต้นเลยนะคะอันนี้ต้นที่สองต้นที่หนึ่งก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะเยอะแล้วอันนั้นมี3กิ่งนะคะสวยมากเลยอันนี้ก็มีกิ่งที่ใหญ่มาก แล้วถ้าติดแล้วก็คือติดเลยนะคะก็จะใหญ่จริงๆ อันนี้ขยายพันธุ์ทางเมล็ดหรือเปล่านะคะทุกคน โหต้นนี้ก็สวย ใหญ่มากนะคะ โห ดูเนี่ย แขนงเล็กๆนะคะกำลังแตกขึ้น ยอดอ่อนๆถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะจากการล้อมมาจากที่บ้านไร่ภูหลวง ก็ ดีใจนะคะที่ได้ มอบนะคะต้นไม้นะคะยกให้นายช่างใหญ่ กับคุณนายสวนผักมา ประดับนะคะที่สวนหย่อมวังปู่ปริจิตรนาคราชนะคะ ก็ยินดีอย่างมากเลย ของคุณเหน่งก็1ต้นนะคะ ทางด้านหน้าติดใบใหญ่แล้วค่ะทางด้านหน้า อันนี้ต้นอะไรเสือ
เหลืองปรีดียาธร
โอ้โหชื่อเพราะมากเหลืองปีดียาธร สุดยอดแต่ก่อนนี้เห็นเยอะนะคะตอนนี้มันช่วงฤดูเนาะ ที่ไม่มีดอกแล้วค่ะมันจะออกอยู่หรือเปล่า <laughs> ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะไป เอาบุญนะคะทอดผ้าป่าที่โรงเรียนกุดเรือคำกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีจ้า